กิจกรรมยอดนักคิดคณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ของเด็กอนุบาล สาม
เดี๋ยวมาดูน้องภากรสาธิตวิธีการใช้กล่องกระต่ายยอดนักคิดกันนะคะพร้อมไหมคะเด็กๆ
พร้อมค่ะ
อ่าน้องภากรเริ่มเลยครับ อ่าเลขอะไรคะ เลขอะไรเอ่ยเลขหก อ่าต่อไปเลข เลขหกอ่าน้องภากรพร้อมไหมครับเดี๋ยวช่วยน้องภากรนับนะอ่านี่เลขอะไรนะเลขหกอ่านับพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะฝั่งนี้เลขอะไรคะ หกเหมือนกันอ่ะนับ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกอ่าเดี๋ยวมาดูว่าหกบวกหกได้เท่าไหร่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เด็กๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่าน้องภากรเปิดเลยครับ ดูซิว่าอยู่ข้างในครบหรือเปล่า อ่าพร้อมไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันอ่ะน้องภากรนับมาใส่ตรงนี้นับหนึ่ง
สอง
สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองแสดงว่าหกบวกหกได้ สิบสองอ่ะปรบมือให้ภากรหน่อยค่ะ อ่าขอบคุณครับ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูหนึ่งนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างเป็นหนอนกระดึบกระดึบกระดึบ มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูสองนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างเป็นกระต่ายหูยาวมือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูสามนิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างเป็น แมวเหมียว มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่างชูสี่นิ้วขึ้นมาทั้งสองข้างแล้วแปลงร่างเป็น แมงมุมไต่ขึ้นบนฝา มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกา ได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้ครูมีกิจกรรมมาให้ทำ ก่อนไปทำกิจกรรมคุณครูมีอะไรมาทบทวนความรู้เด็กๆนิดนึง นี่คืออะไรคะ
เลขสี่
อ่า มันคือบัตรภาพตัวเลขใช่ไหม
ใช่ค่ะ เลขสี่ ศูนย์ หนึ่ง
เลขหนึ่ง
เลขสอง เลขสอง เลขสาม
ยังเลยครูยังไม่ได้ออกมาเลย
เลขสี่
ไม่ใช่ เลขอะไรคะ
หก
เลขหก
ห้า
เลขห้า
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
เลขแปด
เลขแปด
เลขเก้า
เลขอะไรคะเลขสิบ
สิบ เลขเก้า
เลขเก้า อ่า เดี๋ยววันนี้คุณครูจะแจกบัตรภาพให้เด็กๆ อยากได้หรือยังคะ
อยากได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวให้เด็กๆหลับตา ห้ามใครแอบดูนะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาบัตรภาพไปวางไว้ให้เด็กๆ แล้วให้เด็กๆเก็บไว้อย่าให้เพื่อนเห็น เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆออกมาเรียงเลข ให้ถูกต้อง เงียบนะ อ่า ตอนนี้เด็กๆมองบัตรภาพของตัวเอง ห้ามเสียงดังนะคะ แอบมองของตัวเองไว้ แอบมองของตัวเองไว้ ได้ไหมเอ่ย
หนูไปเลขสามหนูไปเลขหนึ่ง
เราจะไม่บอกเพื่อนค่ะ พร้อมไหม เดี๋ยวครูจะให้เด็กๆออกมาเรียงหน้ากันข้างหน้าตรงนี้ เราจะมาเรียงเลขกัน โอเคไหมคะ
โอเค
อ่ะทั้งหมดยืนขึ้นแบบช้าๆ เดี๋ยวเราจะให้เลขหนึ่งอยู่ฝั่งนั้น แล้วเราก็จะเรียงมา โอเคไหมคะ ไหนใครได้เลขหนึ่ง โอเค น้องนิชาอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่ะที่เหลือ ไหนเด็กๆลองช่วยกันเรียงซิเลขหนึ่งและเลขอะไรเอ่ย
เลขสอ
ไหนเลขสองอยู่ไหน
ง เก้าเก้า
อ่าเรียงเลยค่ะ ชูชูบัตรแบบนี้ค่ะ อ่าต่อไปเลขอะไรคะ
เลขสาม
เลขสาม
สี่
ต่อไปเลขอะไรคะ
เลขสี่
ไหนใครได้ เลขสี่
เลขศูนย์นะ
อุ้ยลืมเลขศูนย์เลยเลขศูนย์อยู่ไหนเอ่ยมา
เลขศูนย์กับเลขหนึ่ง
อ่ะต่อไปเลขสี่แล้วก็เลขอะไรคะ
เลขห้า
เลขห้าใครได้เลขห้า
เลขห้า
ต่อไปเลขหก
เลขหก
ไหนคะโอเค ต่อไปเลขอะไรคะ
เจ็ด
เลขเจ็ดอยู่ไหนเอ่ยมา ต่อไปเลขอะไรคะเลขเจ็ดแล้วเลขอะไร
แป
เลขแปดต่อไปเลขเก้ามีไหม
เลขมี
คุณครูเองเลขเก้าสุดท้ายเลขอะไรคะ
เลขสิบ
เลขสิบน้องภูผาอ่าเดี๋ยวครูตรวจก่อนว่าถูกหรือเปล่าไหนเลขศูนย์ยกมือเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หก
ยกมือค่ะเลขหก
หก
เลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าแล้วก็เลขสิบเย้ปรบมือมาเดี๋ยวครูเก็บก่อนอ่ะเด็กๆกลับไปนั่งที่เดิมค่ะ
นี่
อ่ะเอาบัตรภาพมาให้ครูก่อนลูก
นี่โอ้ยไม่อยู่แล้วพี่ดูเลยพี่ได้นะ
มาอ่ะดูนะเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีกล่องกระต่ายยอดนักคิดมาให้เด็กๆทำมาฝึกการบวกเลขให้เด็กๆนั่นเองเด็กๆรู้จักตัวเลขไปแล้วใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าเลขอะไร
เลขหนึ่ง
เขาเรียกว่าเลขฮินดูอาราบิกแต่ถ้าเป็นไม่ใช่แบบนี้เขาเรียกว่าเลขอะไรคะ
เลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเลขหนึ่งอาราบิกอ่าอันนี้ก็เช่นกันแต่ว่าเหมือนกันไหมคะบัตรภาพสองภาพนี้
ไม่เหมือน
อ่าไม่เหมือนกันเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวครูจะเรียงให้เด็กๆดู
เลขศูนย์
ศูนย์
เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลข
ยัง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 มีเลขอะไรคะ
เลขเก้า
สุดท้ายเลข
เลขสิบ
อ่ามาดูตัวนี้เหมือนกันเอ๊ะเอิมอ่ะ
เลขศูนย์เลขหนึ่ง
อุ๊ยหายไปไหนแล้วเลข
เลขสองเลขสาม เลขสี่ เลขห้า
ยังเลขห้าอยู่นี่ ต่อไปเลข
เลขหก เลขเจ็ด เลขแปด เลขเก้า เลขสิบ
โอ้โหปรบมือตัวเองเลยค่ะ คุณครูมีลูกปิงปองมาให้เยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะ เดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีการทำก่อนนะ อ่ะเด็กๆตั้งใจดูกอดอก อันนี้เขาเรียกว่ากระต่ายยอดนักคิด คุณครูจะมี สองช่องให้แบบนี้ อ่ะ เช่น คุณครูหยิบบัตรภาพอันนี้ เลขอะไรคะ
เลขสอง
เลขสองมีที่ติดข้างหลังครูมาติดตรงนี้ชึบ คุณครูหยิบอันนี้ เลขอะไรคะ
เลขสาม
เลขสามครูติดตรงนี้ชึบ เห็นสัญลักษณ์ตรงกลางนี่ไหม คือสัญลักษณ์อะไรคะ แบบนี้คืออะไร บวกเก่งมาก แสดงว่าสองบวกเท่าไหร่คะสาม ได้เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ เดี๋ยวมีวิธีการทำอ่ะดูนะ สองช่องนี้เราจะหยิบลูกปิงปองสองลูก ใส่ลงไปที่ช่องของเลขสองเลขสองเราก็ต้องใส่ลงไปสองนับ
หนึ่งสอง
เสร็จแล้ว ช่องนี้มีกี่ลูกคะ สามลูกอ่ะนับ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันว่าสองบวกสามได้เท่าไหร่พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ใครพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูคำตอบกันว่าถูกหรือเปล่า นี่ มีอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสองบวกสามได้เท่าไหร่เด็กๆนับพร้อมกันนะคะว่ามีกี่ลูกนับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
มีทั้งหมดกี่ลูกคะ ห้าลูกแสดงว่าสองบวกสามได้เท่าไหร่คะ ห้า ปรบมือ ไหนใครคิดว่าตัวเองทำได้บ้าง
หนู
โอ้โหเดี๋ยวครูจะให้ออกมาทำทีละคนโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวให้ตัวแทนก่อนมาทำให้เพื่อนดูก่อนว่าทำยังไง พร้อมไหมเอ่ย
พร้อมค่ะ
อ่ะเอามือกอดอกไว้ อ่ะน้องบูมาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้น้องบูมาอยู่ตรงนี้ อ่าทำให้เพื่อนดู อ่ะน้องบูติดติดตัวเลขก่อนลูก มาดูน้องบูเอาเลขอะไรเอ่ยอ่ะนั่งลงค่ะนั่งดีๆ โอเคอ่ะเอาเลขอะไรคะ อ่ะ อ่ะลองติดดู อ่ะเพื่อนๆดูซิอันนี้เลขอะไรคะ เลขห้าเลขอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราจะเป็นกำลังใจให้น้องบูโอเคไหมคะอ่ะน้องบูคะเอาลูกปิงปองมาใส่เลยลูก เดี๋ยวช่วยกันน้องบูนับนะคะ เดี๋ยวเราน้องนับช่วยน้องบูนับใส่ตรงนี้อ่ะน้องบูนับให้เพื่อนนับ หนึ่งสองสา
สี่ห้า
ฝั่งนี้เลขอะไรคะ เลขหก โอเคอ่ะนับพร้อมกันนะหนึ่ง สอง รอนับช้าๆสี่ ห้า หกได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะน้องบูนั่งลง เดี๋ยวเรามานับให้น้องบูเปิดอ่ะเปิดออกมา เดี๋ยวน้องบูนับใส่ตะกร้าตรงนี้ อ่ะพร้อมยังคะห้าบวกหกได้เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูอ่ะน้องบูนับ เอาใส่มือก่อนอ่ะช่วยเพื่อนดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนี่มีสองลูก สิบ สิบแล้วก็สิบเอ็ด อ่ะปรบมือให้น้องบูแสดงว่าห้าบวกหกได้เท่าไหร่คะ สิบเอ็ดปรบมือ